ก็เรา <coughs> มา ทำความเข้าใจเรื่องการปฏิบัติ ช่วงนี้เป็นช่วง ศึกษาและการเก็บอารมณ์ การที่เราได้สวด แปลที่สอดคล้องการปฏิบัติด้วยทำให้เกิดเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราไปปฏิบัติเนี่ย มันก็จะมี อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งถ้าหากว่าเราได้ <coughs> เข้าใจ ทั้งสองด้าน เข้าใจในส่วนที่เป็น รูป หรือสมมุติเข้าใจส่วนที่เป็นนาม เรียกว่าปรมัตถ์ เวลาเราไปปฏิบัติเนี่ยเราก็จะ ปฏิบัติกับมันได้ถูกนะ คือในส่วนที่มันเกิด มันเกิดให้เห็นแต่ละเวลานะกับรูปนะ เราเรียกว่าสมมุติเช่นเวลามัน รู้สึก หนัก รู้สึกปวดรู้สึก เมื่อยรู้สึก เย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงเนี่ยเป็นอาการของรูป อาการเหล่านี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ เข้าไป ตามรู้แก้ไขให้ชัดเจนมันก็จะ ก่อให้เกิดอาการอย่างอื่นเข้าไป ลุกเข้าไปถึงใจเกิดอาการทางนาม เรียกว่านามรูปนะ เช่นเวลามันหนักมันหน่วงถ่วงทับเราก็เกิดอาการ เบื่ออาการไม่ชอบ อาการอึดอัดอาการ ไม่สนุกอะไรนี้เป็นอาการของนามแล้วก็นามรูป ทีนี้ในภาคปริยัติของเราที่เราสวดเนี่ยท่านให้พิจารณา ธรรมานุปัสสนาที่เราสวดเมื่อกี้ ในภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติให้พิจารณาเป็น ทั้งสามวาระ โดยเฉพาะธรรมานุปัสสนาที่เราสวดท่านตั้งต้นที่เรื่องนิวรณ์ทั้งห้า ตั้งต้นเรื่องนิวรณ์ทั้งห้า ก็คือ ให้พิจารณาทั้งกามฉันทะ เริ่มต้นว่ากามฉันทะเนี่ยมีอยู่ไหมถ้าเริ่มต้นด้วยสันตังวา สันตังวาอาชตัง กามฉันโทติปชานติให้รู้ชัดๆว่าความพอใจในกาม แต่ความว่ากามใน แง่ของกรรมฐานเนี่ยไม่ได้หมายถึง กามภายนอกแต่หมายถึงกามภายใน กามภายในถึงความ รักสบายความอยากจะ ให้มันสบายกว่านี้ ไอ้ที่รู้สึกไม่สบายแล้วอยากให้มันสบายกว่านี้ รู้สึกมันหนักก็อยากจะให้มันเบากว่านี้รู้สึกมันง่วงก็อยากให้มันโปร่งกว่านี้ รู้สึกมัน อึดอัด ก็อยากให้มัน คล่องตัวกว่านี้อะไรทำนองนี้ไอ้ความ อยากลักษณะตรงกันข้ามที่เราไม่ชอบเนี่ย เป็นกามอันหนึ่งคือผลักให้เรา ใจของเราไปแสวงหาภาวะที่เราต้องการที่ชอบเป็นกามชนิดหนึ่งแต่ให้รู้ว่าไอ้ความรู้สึกชนิดนี้มีอยู่ เขาเรียกว่าสันตังวา เมื่อมันมีอยู่ท่านก็ให้ไปพิจารณาเป็นสามวาระนะ วาระถึงการเกิดขึ้น การเกิดขึ้นของมัน ว่ามันเกิดอย่างไร ไอ้ตัวที่ชอบไม่ชอบมันเกิดมาจากที่ไหนนะ ไอ้ความรู้สึก ชอบก็ดี มันออกมาไม่ชอบก็เป็นพยาปาทะ ถ้าเราไม่ทันพิจารณาพยาปาทะความอึดอัดขัดเคืองคือไม่ชอบ ความไม่ชอบมันมาจากไหน พออึดอัดขัดเคืองนานเข้านานเข้า มันก็อยากจะ ไม่สนุกง่วงเหงาเศร้าซึม พอพิจารณาต่อไปอีกไอ้ความง่วงเหงาเศร้าซึมเกิดมาได้อย่างไรมันมีอยู่ เหงาเศร้าซึมพอ ไม่ทันพิจารณามันก็พัฒนาให้เป็นความฟุ้งซ่านความคิด เรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา คิดเรื่องนั้นขึ้นมา มันก็เกิดความสงสัยนิวรณ์ก็จะมาครบเซตของมัน ทีนี้ในภาคปฏิบัติเราก็ ดูอาการเหล่านี้ให้ชัดๆนะพลิกไปเปลี่ยนไปเพราะนั้นการเดินโยกมการสร้างจังหวะก็คือการ ดูความมีไม่มีของอาการต่างๆความพอใจมีไหมความไม่พอใจมีอยู่ไหม ความอึดอัดขัดเคืองมีไหมความ ง่วงเหงาหานอนมีไหมความฟุ้งซ่านมีไหมความลังเลมีไหมตามดูไปเรื่อยๆแต่ถ้าตัวไหนไม่มีก็รู้ว่าไม่มี ตัวไหนมีก็รู้ว่ามี ถ้าน่ามีท่านก็ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไร เกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็มันตั้งอยู่อย่างไร มันจะละอย่างไรนะ ที่ละได้แล้วก็ให้รู้เป็นชัดๆที่เรา เราสวดมาเมื่อกี้ใช่ทั้งหมดในภาคปฏิบัตินะ แต่ทีนี้ ใน มีบางช่วงที่เราปฏิบัติไปแล้วเราบอกมันไม่มีอะไร ก็ให้รู้ว่าไม่มี แต่การที่เราไป นั่งคิดเอาว่าจะพิจารณาเป็นธรรมวิจัยว่า ตัวนี้เป็นอย่างไรตัวนั้นเป็นอย่างไรอันนี้ก็เข้าไปในความคิด นะ เป็นความคิด แต่ว่าเรามาเป็นพิจารณาคำว่าพิจารณาถึงหมายถึงเห็นอาการที่มันกำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่แหละ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดพิจารณาเพียงแต่เห็นอาการ จึงใช้กับวิปัสสนาคือว่าเห็นอาการเหล่านั้น โดยที่ไม่ใช่จินตนานะแต่เราใช้วิปัสสนา เราไม่ใช้ วิปัสสนานี่ตามภาษาไปแปลว่าพิจารณานี่ไม่ถูกนะ แต่ว่าเห็นแจ้งเห็นชัดเราก็ว่าประชานาติ ใช่ประชานาติเห็นชัดเจน เห็นภาวะที่มันมีอยู่ ภาวะที่มัน เรากำลังละมันอยู่ ละอย่างไร นี่คือกระตุ้นความรู้สึกตัวให้ชัดๆก็ถือว่าเป็นการละแหละ แต่เมื่อไรถ้าความรู้สึกตัวไม่ชัด มันก็เกิดขึ้นใหม่เมื่อไรความรู้สึกตัวชัดมันก็หายไป คือไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องละอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะเพียงแต่กระตุ้นความรู้สึกตัวให้ชัดๆอันไหนมันไม่ชัดก็กระตุ้นให้ชัดอย่างนี้นะอันไหนมันหนักก็ กระตุ้นให้มันชัดความหนักจะหายไปได้อย่างไร อันไหนรู้สึกปวดทำยังไงให้มันหายปวดก็ทำ คือทำลงไปเลยนี่ลักษณะปฏิบัติ คือปฏิบัติต่อสภาวะนั้นไปเลยคือไม่ต้องเอาสภาวะนั้นมามานั่งคิดนั่งตรองนั่ง นึก เราไม่ใช้จินตนาหรือพิจารณาเราใช้คำว่าวิปัสสนา คำว่าวิปัสสนาคือเห็นประชานาติคือเห็นชัดๆนะ อาการชัดขนาดนี้เป็นยังไงนี่นี่ภาคปฏิบัตินะ แต่ถ้าหากเราไปนั่งนึกคิดตึกตรองอันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นวิปัสสนา กลายเป็นพิจารณาหรือกลายเป็นจินตนาไป ซึ่งมันก็จะเป็นนามมารูปอีกอันหนึ่งขึ้นมา แต่ในการเห็นเนี่ยมันเป็นประจักษ์ลงไปก็เรียกว่าเป็นนาม เป็นเป็นนามวิปัสสนา คือใช้นามในมาแก้รูปแต่ไปใช้นาม ใช้ ใช้รูปไปแก้รูปไม่ได้การจินตนาการการนึกการคิดพิจารณาเนี่ยเป็นนามรูป เราจะเอาไปแก้รูปคือความหนักความหน่วงความ ขี้เกียจความเบื่อความ มีความไม่มีอันเนี้ยมันเป็นรูปอันหนึ่ง แล้วเราจะเอานามมารูปคือการนึกคิดพิจารณาไปแก้เนี่ยมันแก้กันไม่ตก แต่ถ้าหากว่าเราจะแก้เรื่องรูปเราก็เอานามเข้าไปแก้เหมือนเราจะแก้เรื่อง ร้อนเนี่ย เอาใจเย็นเข้าไปแก้แก้เรื่องมืดแล้วก็เอาสว่างเข้าไปแก้ มันถึงจะตกนะนะ ถ้าเอาร้อนไปแก้ร้อนมันก็ร้อนเข้าไปอีกถ้าเอามืดไปแก้มืดมันก็มืดเข้าไปอีกเอาคิดไปแก้คิดมันก็คิดเข้าไปอีก นี่เขาเรียกว่าเอารูปไปแก้รูป เอาภาวะตรงข้ามมาไปแก้ หรือเอานามไปแก้รูป หมายความว่าพอมันง่วงทำภาวะที่มัน ไม่ง่วงขึ้นมาทำไงก็ได้ที่มันไม่ง่วงทำขึ้นมา เราจะไปคิดว่าเอ๊ะความง่วงไปอย่างโน้นอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าเอารูปไปแก้รูปมันจะแก้ไม่ตก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นภาคปฏิบัติท่านใช้คำว่า ให้พิจารณาสมุทยะ คือพิจารณาถึงสมุทัยของมัน สมุทยธรรมาอัจฉตาพ ทั้งภายในและภายนอกทั้งภายนอกและภายในดูอาการที่มันเกิดขึ้นขณะนี้มันเกิดขึ้นภายในหรือเกิดขึ้นภายนอก ถ้าเกิดขึ้นภายในแล้วอัจฉตา เป็นอัจฉตาธรรม อิติอัจฉตังวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ มีปกติพิจารณาคือเห็นชัดว่าภายในอะไรเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยอะไรเกิดขึ้น ในกายของเราเนี่ยอะไรเกิดขึ้นใจต่อมาบอกว่าพหิทา อาชัตตะอาชัตตะพหิพหิทาวา ธัมเมสุธัมมานุปัสสีพิจารณาภาวะที่มันเกิดขึ้นภายนอก ในส่วนกายเนี่ยกายภายนอก อะไรกำลังเกิด เจ็บความปวดความเมื่อยความเหนื่อยความหิว พวกนี้ก็เป็นอาการภายนอกถ้าจะเป็นความ ชอบใจไม่ชอบใจความหงุดหงิดฟุ้งซ่านวุ่นวายอันนี้เป็นภายในละ ก็เห็นอาการทั้งสองอย่าง เกิดขึ้นนะ ทีนี้วิธีแก้ท่านก็บอกว่าเข้าไป รู้ว่ามันมีอย่างไร แล้วเข้าไปละ ละอย่างไร ละอย่างที่กล่าวแล้วคือพัมภาวะ ตรงกันข้ามเราไปละ มืดก็เอามืดไปละมืดไปได้นะ เอาสว่างไปละมืด เอาความ ที่มันไม่ปวดไปแก้ความปวดเอาความที่มันไม่เมื่อยไปแก้ความเมื่อย เอาความไม่ขี้เกียจเอาความขยันไปแก้ความขี้เกียจ เอาความ มันโปร่งโล่งสบายเอาไปแก้ความอึดอัดอย่างเงี้ยนี่คือเรื่องการละ ซึ่งก็ต้องทำขึ้นมาเราก็กระตุ้นกระตุ้นร่างกายยืนบ้างเดินบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง เดินก้าวหน้าบ้างถอยหลังบ้าง ลักษณะที่เราทำอยู่นั่นคือวิธีแก้นะ ไปแก้ได้แล้วมันไม่มีอะไรแล้วก็เดินดูความไม่มีอะไรมันแหละ ไม่ต้องพิจารณาว่าความไม่มีอะไรเป็นอย่างนั้นมันเป็นความว่างความรู้สึกตัวไม่ต้องพิจารณาก็รู้มันเฉยๆรู้ว่ามันมีอยู่ มีอยู่สักพักเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปพอร่างกายมัน ไม่คงที่ร่างกายเดี๋ยวมันก็เจ็บเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็สบายเดี๋ยวก็ไม่สบายสลับกันตลอดเวลา เราเพียงแต่ให้เข้าไปดูมันนะเข้าไปดูอาการเหล่านี้ การเข้าไปดูตรงๆแล้วเกิดรู้เกิดเห็นเกิดเข้าใจ มันก็สั่งสมเอาไว้เป็นวาระจิตก็เรียกว่าเป็น เป็น experience ตามภาษาก็คือเป็นทักษะ ให้เกิดความรู้มันชำนิชำนาญ อาการอย่างนี้เอามันเป็นอย่างนี้อาการอย่างนี้แก้อย่างนี้ มันจะเกิดเป็นความชำนาญในใจขึ้นมานั้นเวลาเราปฏิบัติเราก็จะไม่ เรารู้ชัดบ่อยๆอย่างนี้เราก็จะไม่กลัว ไม่กลัวปัญหา เบื่อมาแล้วก็ไม่กลัวเบื่อเซ็งมาก็ไม่กลัวเซ็ง คิดมาก็ไม่กลัวคิดเมื่อยมาก็ไม่กลัวเมื่อยปวดมาก็ไม่กลัวปวดเพราะอะไรเพราะเรารู้วิธีแก้ เพราะเราแก้จนชำนาญแล้วนี่ แต่ถ้าหากว่าเราเผลอไม่แก้เนี่ย มันก็จะเข้าไปใน ทุกข์เข้าไปในรูปเข้าไปในความคิด อันนี้เขาเรียกว่าสติมาไม่ทัน พอสติไม่มาปัญญาก็ไม่เกิดพอปัญญาไม่เกิดก็เอาความชำนิชำนาญที่เรามีอยู่มาใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัวกลไกคือตัวสติ มันต้องมาทัน เมื่อมาทันมันปัญญาก็แก้ไขไป ใจก็กลับมาโล่งมาโปร่งมาเบา เดี๋ยวมันก็หนักมาใหม่ก็สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยเพราะมันเกิดเพราะกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ไอ้ตัวสบายไม่สบายเนี่ย เป็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาไปในตัว คือไม่ต้องไปพิจารณาอนิจจังเป็นอย่างนั้นทุกขังเป็นอย่างนี้อนัตตาไม่ต้องไปพิจารณา เพราะดูตัวมันเลยอ่ะ ตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาคือตัวปวดตัวเจ็บตัว เบื่อตัวเซ็งตัว ฟุ้งตัวง่วงตัวเหงาพวกนั้นเป็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เราบัญญัติมันว่าเป็น ง่วงเป็นเหงาเป็นนิวรณ์เราบัญญัติขึ้นมา เพื่อให้มัน เห็นได้ชัด เหมือนบอกว่าน้ำเนี่ย กฎของน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ เราก็บัญญัติขึ้นมาเป็นน้ำต้มน้ำแกงน้ำโค้กน้ำเปล่า น้ำเป๊ปซี่น้ำน้ำชากาแฟอะไรเนี่ยความจริงมันก็มาจากน้ำทั้งหมด คำว่าไตรลักษณ์มันเหมือนกับว่าน้ำ เรามาสมมุติมาเป็นตัว กามฉันทะพยาปาทะ ถีนมิทะอุทธัจจะวิจิกิจฉาอะไรพวกนี้คือมาบัญญัติขึ้นมาตามอาการของมัน เหมือนน้ำส้มน้ำแกงอะไรพวกนี้มันทั้งหมดก็มาจากน้ำแล้วแหละ คำว่าน้ำนั่นเหมือนกับไตรลักษณ์ คำว่าน้ำส่วนนี้เป็นน้ำอะไรบ้างเอามาสมมุติเป็นชื่อมัน ในฝ่ายเป็นอกุศลนะ ในฝ่ายกุศลเราก็มาสมมุติเหมือนกันในฝ่ายกุศลเราก็มาบัญญัติเป็นความ มีสติมีธรรมวิจยะมีวิริยะมีสมาธิมีอุเบกขา มันก็คือชื่อของคำว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นชื่อของ สภาวะฝ่ายกุศลนั่นเองนะ เรียกว่าไตรสิกขา การที่เราไปแก้กฎของไตรลักษณ์ก็คือใช้ กฎของไตรสิกขาแก้คำว่าไตรสิกขาก็คือสติสมาธิปัญญาเนี่ยเข้าไปแก้ เข้าไปแก้กฎของไตรลักษณ์คือแก้อนิจจังทุกขังอนัตตา เท่านั้น เราก็เรียกว่าตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาคือความไม่รู้สึกตัว ตัวสติสมาธิปัญญาตัวรู้สึกตัวแค่นั้นเอง จับหลักๆคือพอเรารู้สึกอันที่จะ สติสมาธิปัญญามันก็มาถ้าเราเผลอปั๊บ อนิจจังอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็มาท่านเอง เพราะฉะนั้นเรามีสติดูที่เผลอไม่เผลอดูที่ รู้หรือไม่รู้เท่านั้นเอง ถ้าง่ายๆภาคปฏิบัติ เพราะนั้นภาคปฏิบัติคือรวมเข้ามาง่ายๆสั้นๆ แต่ภาคปริยัติให้ท่านแจงให้เห็นเพื่อให้ คนที่ชอบคิดชอบสงสัย ได้ เห็นเหตุเห็นผลเห็นที่ไปที่มา เพราะคนที่ มีความคิดความสงสัย หรือคนที่มีการศึกษามีความต้องการรู้รายละเอียดเนี่ย มันก็ต้องใช้หลักสมมุติเข้ามาให้เขารู้ แต่คนบางคนที่เขาไม่ต้องการที่จะรู้เขาก็มาทำตัวปรมัตถ์เลย ก็จะง่ายคือมาคอยตัว รู้ตัวไม่รู้ตัวเผลอตัวไม่เผลอ ตัวสบายไม่สบายตัวหนักตัวไม่หนักตัวง่วงตัวไม่ง่วงเขาดูแค่สองตัวเท่านั้นเอง มันง่วงก็แก้มันไปมันไม่ง่วงก็ดูมันไป มัน ชอบก็ดูมันไปมันไม่ชอบก็ดูมันไป แก้มันไปนะ แก้มันไปให้มันเป็นกลาง ท่านเปรียบเสมือนกับ ไอ้ แม <coughs> ลงมุมอะ บ้านนอกเราเนาะเห็นแมลงมุมมันกลางเป็นตะข่ายหน้าหนาวกลางทางรังขนาดใหญ่ ก็จะเห็นว่าตัวแมลงมุมมันไปไปอยู่ตรงกลางใช่ไหม อยู่ตรงกลางแต่พอ มีแมลงอะไรบินมาชนมันรังมันปั๊บเนี่ยมันจะวิ่งออกไปจับ ไปจับกิน แต่พอไม่มีแมลงอะไร แมงมุมมันก็ไปนอนอยู่ตรงกลางรังมันนั่นแหละคอยจ้องดู ว่าแมลงมันจะมาทางไหนที่มันดักตาข่ายเอาไว้ การปฏิบัติก็เหมือนกันว่าจิตของเราก็มาอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางคือความรู้สึกตัวเนี่ยอยู่ตรงกลางจะว่าอยู่กลางใจกลางกายก็ได้ ตรงกลางแต่พอมีแมลงต่างๆมากระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์มากระทบข่ายนั่นก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจพอมากระทบปั๊บ ตัวรู้คือตัวแมลงมุมตัวนี้ก็วิ่งเข้าไปจัดการไปแก้ ไปแก้เสร็จ จับกินซะ แล้วกลับมาอยู่ตรงกลางใหม่แล้วค่อยดูต่อไปว่ามันจะมาทางไหนอีก เอาเดี๋ยวเสียงมาเอาเดี๋ยวรูปมาเดี๋ยวกลิ่นมาเดี๋ยวรสมาเดี๋ยวสัมผัสมา ถ้าทางใจก็เดี๋ยวความรู้สึกชอบ เดี๋ยวความรู้สึกไม่ชอบมารู้สึกเบื่อมารู้สึกเซ็งมารู้สึก หนักมารู้สึกเบามามันก็มากระทบเรื่อยๆแหละ ร่างกายทั้งหมดเนี่ยก็เปรียบเสมือนข่ายแมลงมุม มีข่ายแมลงมุมเราจะเห็นว่าแมลงมุมมันก็จะทำเป็นตะข่ายเป็นซีกเป็นซีกใช่ไหมสานกันอย่างดี มันใช้เวลาไม่นานมันถักสานได้สวยงาม นี่ความมหัศจรรย์ของมัน แต่คนที่ไปนั่งทำอย่างนั้นมันใช้เวลาเท่าไหร่นะ ไม่ได้เลยทีเดียวนะ นี่คือการศึกษาต้องเข้าใจอย่างนี้ เวลาเราปฏิบัติมันก็ทำไม่ยาก เพราะเราเอาขั้นตอนทางสมมุติออกไป เรามาทำปรมัตถ์ มาทำปรมัตถ์ก็มาตั้งอยู่ตั้งตัวอยู่ที่รู้ไม่รู้เท่านั้นเอง ตั้งสติตั้งสมาธิตั้งปัญญาเป็นตัวปรมัตถ์ แต่สมมุติคือกายเนี่ยมันมีหน้าที่เกิด เกิดอะไรเกิดอนิจจังทุกขังอนัตตาและอนิจจังทุกขังอนัตตาออกมาขยายเป็น ตัวอะไร ตัว ภาวะที่เป็นเวทนาทั้งสาม สบายบ้างไม่สบายบ้าง เราก็มาสวดอะสุขังเวทนังเวทยมาโนเมื่อความรู้สึกสบายมีอยู่สุขังเวทนังเวทยามีติปชานาติก็ให้รู้ว่าความสบายมีอยู่ ทุกขังเวทนังเวทยมาโนเมื่อความสบายไม่มีมีอยู่ ทุกขังเวทนังเวทยามีติปชานาติให้รู้ชัดๆว่าความไม่สบายเกิดขึ้นแล้วนะ เอาอันนี้มันเป็นปริยัติ ก็ให้มาพิจารณาตามนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ให้รู้ความสบายไม่สบายแต่นั่นเป็นศัพท์สมมุติเขาต้องบัญญัติมา เพื่อการศึกษาเพื่อการดำรงไว้ซึ่งศาสนา แต่ในภาคปฏิบัติเราก็ไม่ได้ใช้มันนะ เหมือนกับเราจะกินส้มอย่างเงี้ย ไอ้เปลือกมันก็ทิ้งไปเม็ดมันก็ทิ้งไปซังมันก็ทิ้งไปแล้วก็กินแต่เนื้อแต่นวลมันนะ ไอ้การที่ทิ้งไปไม่ใช่ผิดเพราะมัน มันมีหน้าที่รักษาห่อหุ้มให้มันเกิดส้มเท่านั้นนะ ผลอะไรผลไม้อะไรกันที่มีเปลือกเราปอกเปลือกมันทิ้ง มันเป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันตัวสมมุติตัวบัญญัติ เป็นเป็นเปลือกที่เราต้องแกะทิ้งเวลาเราจะกิน แต่ถ้าเราไม่กินมันก็หุ้มกันไว้อย่างนั้นนะเราเก็บเอาไว้อย่างนั้นนะแต่ถ้าเราแกะเปลือกมันทิ้งโดยไม่กินนะเป็นไงมันก็เน่าก็เสียนะส้มเนี่ยแกะเปลือกมันทิ้งเอาไว้มันเดี๋ยวก็ เสียเลยใช่ไหม แต่ถ้าไม่ต้องเอาเปลือกมันออกเก็บทิ้งไว้งั้นนะ มันก็ได้หลายวันนะกล้วยอย่างเงี้ย ถ้าปอกเปลือกแล้วก็เสียละ แต่ถ้าไม่ปอกเปลือกมันเก็บไว้หลายวัน เหมือนกันสมมุติเป็นตัวห่อหุ้มเก็บปรมัตถ์ไว้ ถ้าเราใช้ถึงมาแกะใช้ถ้าเราไม่ใช้ก็เก็บไว้งั้นนะ หมายความเก็บไว้ในรูปของอะไรเก็บไว้ในรูปของหนังสือบ้างเทปบ้างซีดีบ้างสื่อบ้างนั่นเปลือกของมันนะ แต่ถ้าเรามาจะเอามากินก็คือมาปฏิบัติค่อยเอามาแกะใช้ ความหมายว่าทำไมต้องมีสมมุติทำไมต้องมีปรมัตถ์ทำไมต้องมี บัญญัติทำไมต้องมีปฏิบัตินะ เขาเรียกว่าอัฏฐบัญญัติอริยบัญญัติ แต่พระปฏิบัติเรียกว่าปรมัตถบัญญัติ ถ้าหากว่าเอามาเก็บไว้ก็เรียกสมมุติบัญญัติ มันเป็นวิสัยของธรรมชาติวิสัยของโลก มันไม่ใช่เรื่องที่จะก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายอะไรนะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจสมมุติไม่เข้าใจปรมัตถ์ไม่ใจสภาวะเราคิดไปตามความรู้ความเข้าใจของเรามันก็วุ่นวาย เอออันนี้เป็นอะไรอันนั้นมันเราก็สงสัยเรื่อยไปไม่จบ แต่พอเราเข้าใจอย่างนี้มันก็ไม่สงสัยอ๋อก็มาทำที่ตัวรู้ รู้เนื้อรู้ตัวเพื่ออะไรเพื่อให้ ป้องกันไม่ให้ความไม่รู้เข้ามา เราความทำตัววิชาให้มันชัดเจนเสมอเพื่อป้องกันอวิชชา ทำความตื่นรู้ให้เกิดเสมอเพื่ออะไรเพื่อป้องกันการหลับไหล ทำตัว รู้สึกเป็นกลางสบายๆไว้เสมอเพื่อต้องการตัวทุกขเวทนา พอพอทุกขเวทนาเข้ามาแล้วนะมันบีบคั้นจิต จิตมันถูกบีบคั้นมันก็ไปสร้าง ไปสร้างทุกข์ในใจอีก ทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจมันเป็นทุกข์อริยสัจมันแก้ยาก ท่านก็เลยมาให้มาให้มาระวังในทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในกาย ทุกข์ที่เป็นสภาวะ ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันป้องกันง่าย อนิจจังทุกขังอนัตตาทางรูปป้องกันง่าย แต่อนิจจังทุกขังอนัตตาที่เกิดขึ้นทางนามป้องกันยากถ้าเกิดขึ้นทางนามไม่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เรียกว่าราคะโทสะโมหะ มันเปลี่ยนชื่อไปเลยนะจะไปเกิดทางใจ คือเกิดความชอบไม่ชอบ แล้วก็ไม่รู้นี่อันนี้เปลี่ยนละเปลี่ยนไปจากตัวความสบายไม่สบายและตัวเฉยๆนั่นแหละถ้าไม่มีสติกำหนดสามตัวนี้มันไปก่อให้เกิดความชอบใจไม่ชอบใจเฉยๆ พอไปเกิดเป็นความชอบใจไม่พอใจเฉยๆนี่แก้ยากละ แต่ถ้าเป็นความรู้สึกสบายไม่สบายนี่แก้ง่ายอยู่ใช่ไหมมันเป็นรูป อันนี้คือ เราต้องแยกแยะให้ออก เพราะนั้นเราก็มาตั้งต้นดูที่รู้อยู่ที่รูปที่นามที่กายที่ใจตั้งต้นรู้กระตุ้นให้รู้ ทำไมต้องทำบ่อยๆก็เพราะว่าตัวไม่รู้มันมาบ่อยๆเราก็ทำตัวรู้บ่อยๆอนิจจังทุกขังอนัตตามันทำหน้าที่ประจำเราก็ต้องทำความรู้สึกตัวประจำ เพราะนั่นเองในหลักปฏิบัติ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้เราก็จะคิดปรุงแต่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นขึ้นมา ทำให้เราเสียเวลาในการปฏิบัติ ดังนั้น เราต้องทำความเพียรขึ้นมา เมื่อคืนนี่มีคนถามเรื่อง เอ๊ะโยมโยมเบนนั่นแหละถามใช่ไหมล่ะว่าไอ้ตัวสัมปชัญญะกับตัวอนัตตาเนี่ยเมื่อวานอาจจะจำได้ไหม
ครับ
เออมันขัดแย้งกันไหมเราไหนบอกให้รู้สึกตัวเอาทำไมเราไอ้ตัวที่ไหนมารู้เพราะมันเป็นอนัตตาถามอย่างนี้ใช่ไหม เออ เออเป็นคำถามที่น่าคิดนะ บอกว่าให้รู้สึกตัวมันไม่มีตัวให้รู้อ่ะเพราะมันเป็นอนัตตา ดูเหมือนขัดแย้งกันใช่ไหม ทีเราก็มาดูว่าตัวสัมปชัญญะให้รู้สึกตัวเนี่ยเป็นตัวรูปหรือตัวนามก็ตั้งต้นตรงนั้นก่อน ตั้งต้นว่ามันเป็นนามใช่ไหมตัวรู้สึกตัวมันเป็นนาม แล้วตัวอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเนี่ยมันเป็นรูปหรือเป็นนาม อ่าต้องดูตัวนั้นก่อน อนัตตาเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม
นาม
อ่ามันก็เป็นนามเหมือนกันใช่ไหมว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาเป็นนามธรรมก็เป็นนามใช่ไหมล่ะ ทีนี้เมื่อเมื่อสัมปชัญญะความรู้สึกตัวมันก็เป็นนามมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่มันสมมุติศัพท์ต่างกันเท่านั้นเอง อ่าเป็นเรื่องเดียวกันรู้สึกตัวเป็นอนัตตา แต่ถ้ามันเป็นอัตตาขึ้นมาดิ ถ้าเป็นอัตตานี่มันเป็นรูปขึ้นมาเลยนะ โอ้ไม่รู้สึกตัวมันก็เข้าไปคิดล่ะ คิดเรื่องนั้นเรื่องไอ้ตัวคิดเป็นตัวนามรูปใช่ไหม ตัวนามรูปมันก็ก่ออัตตาขึ้นมา อ่าเห็นไหม พออัตตาขึ้นมาตรงนี้แหละ มันไม่มีนี่แหละพอ เราเผลอ คิดไปเรื่อยๆตัวอัตตามันก็เกิดตัวนามรูปมันก็เกิด พอนามรูปเกิด เป็นสมุทัยของทุกข์ละ นี่ เราก็กลับมารู้สึกตัวพอกลับมารู้สึกตัวรูปหายไปความคิดนามรูปหายไปมีความรู้สึกตัวแล้วล้วนมันก็เป็นอนัตตา แค่นี้มันก็เป็นเรื่องเดียวกันมันไม่ขัดแย้งกัน แต่ทีนี้ ในแง่ของสมมุติเนี่ยดูเหมือนขัดแย้งนะ ในแง่ของสมมุติโอ้อันนี้มันเป็นอนัตตาใช้ไม่ได้ อนัตตาแปลว่าใช้ไม่ได้ เราบอกว่าอนัตตาอัตตาก็ใช้ไม่ได้อนัตตาก็ใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาแสดงมันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้ามันเกิดเป็นทางสมมุติเนี่ยอนัตตามันใช้ไม่ได้แต่ถ้าในแง่ของปรมัตถ์อนัตตากลับใช้ได้ เพราะอนัตตาโดยมันกลายเป็นอุเบกขาใช่ไหม อ่านี่เห็นไหม นะ อนิจจังก็เป็นสุขเวทนา ทุกขังเป็นทุกขเวทนาอนัตตาเป็นอทุกขมสุขเวทนา แต่พอมาพอสติตามรู้ทันนี่อนัตตาถูกเปลี่ยนเป็นปัญญา อนัตตาถูกเปลี่ยนอทุกขมสุขเวทนาเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ แต่ถ้ามันเป็นอัตตามันกลับเป็นอุเบกขา เวทนานี่คือความสับสน เพราะฉะนั้น สมมุติกับปรมัตถ์ถ้าเราไปคิดปนกันมันจะสับสนทันทีเลย เพราะฉะนั้นท่านถือไม่ให้คิดเอาให้รู้เฉยๆอามาก็เอาเรื่องนี้ไปวิเคราะห์ให้นักปฏิบัติที่เข้ามาในไลน์เลยฟังโอ้เขาก็เข้ามา อ่านมาเข้าใจกันเพราะฉะนั้นคำถาม ที่ สำคัญเนี่ยก็เอามาวิเคราะห์หาข้อเท็จจริงเพราะบางทีเรา ก็อดที่จะคิดไม่ได้เพราะเรายังไม่บรรลุธรรมทั้งหมด เพราะยังไม่รู้แจ้งธรรมทั้งหมดมันก็ต้องเป็นธรรมดาต้องสงสัยนะ แต่สงสัยแล้วก็ถ้าได้รับการแก้ไขการ ทำความเข้าใจแล้วก็ต้องเอาไปทำให้มันเป็นนะ นะเรื่องนั้นสงสัยเรื่องสัมปชานสัมปชาโนกับอนัตตาเป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกัน ในแง่ของ ปรมัตถ์นะแต่แง่สมมุติเป็นคนละเรื่องเลยนะ เพราะมัน <laughs> เพราะตัวเราจะเอาสมมุติกับปรมัตถ์ไป อย่างสมมุติว่าเปลือกส้มกับไอ้ตัวส้มเนี่ยดูเหมือนมันขัดแย้งกันนะใช่ไหมเพราะไอ้ส้มเปลือกส้มมันกินไม่ได้ไอ้ตัวส้มมันกินได้แสดงว่าขัดกันแล้วใช่ไหม อันมันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของรูปกับนามมันคนละเรื่อง แต่ว่ามันอยู่ด้วยกันอ่ะเปลือกส้มกับเนื้อส้มมันอยู่ด้วยกันแต่ดูเหมือนขัดแย้งกันไม่ได้ขัดแย้งแต่มันรักษาซึ่งกันและกัน นะเปลือกส้มก็รักษาผลส้ม เปลือกแตงโมก็รักษาเนื้อแตงโม เหมือนกัน ตัวสมมุติก็รักษาปรมัตถ์ โดยธรรมชาติไม่ขัดแย้ง แต่ถ้าขัดแย้งตรงที่ว่าเราใช้ผิดใช้ผิดหน้าที่ เปลือกให้เขาเอามารักษาดูแลแทนที่เราจะมา กินใช่ไหมเราก็ไม่กิน เนื้อมาเขามาให้มากินแล้วเขาเอาไปทิ้งเนี่ยก็ผิดหน้าที่ผิดธรรมชาติอันนี้ เพราะฉะนั้นธรรมชาติมันก็มีแบ่งหน้าที่กันนะ แต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกเราก็ เราเราใช้ไม่ถูกแล้วว่ามันผิดไม่ใช่ เราอยู่ที่ใช้ตามหน้าที่ของมันนะ เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเหมือนกันตัวสัมปชัญญะก็เหมือนเนื้อตัวอนัตตาก็เหมือนเหมือนเปลือกถ้าตามสมมุตินะ ถ้าตามปรมัตถ์ไม่ว่าเปลือกหรือไม่เนื้อมันก็เป็นรูปเหมือนกัน เนื้อส้มก็เป็นรูปเหมือนกัน เปลือกส้มก็เป็นรูปเหมือนกัน ความรู้สึกตัวก็เป็น นามเหมือนกันอนัตตาก็เป็นนามเหมือนกันในแง่ของสมมุตินะ